ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์นะครับวันนี้พบกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับกับคุณครูแท็กนะครับใน EP ที่ 8 นะครับผม เพื่อ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม ในชั่วโมงใน EP ที่แล้วนะครับคุณครูสอนเรื่องการเรียงลำดับเศษส่วนนะครับมีทั้งหมด2กรณีคือ กรณีที่ตัวส่วนเท่ากันนะครับและกรณีที่2คือกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับซึ่งการบ้านของ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับคุณครูให้การบ้านไปทั้งหมด2ข้อวันนี้เราจะใช้การบ้านข้อที่2นะครับเป็นการทบทวน การเรียงลำดับเศษส่วนในกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับผม เราไปเริ่มกันเลยนะครับโจทย์ในข้อ2คือเศษ13ส่วน18นะครับ เศษ1ส่วน3เศษ4ส่วน9และเศษ5ส่วน6คุณครูให้เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ วิธีการที่นักเรียนจะต้องดูก็คือนักเรียนไปดูที่ตัวส่วนก่อนนะครับส่วนมี18มี3มี9มี6นักเรียนต้องดูตัวส่วนที่มากที่สุด คือเท่าไหร่ครับ18นะครับ18ใช้18เป็นหลักเพราะฉะนั้นทำตัววิธีทำนะครับทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยดูตัวที่มากที่สุด คือเท่าไหร่18นั่นเองเป้าหมายของเราคือ18นะครับ เพราะฉะนั้น เราทำ นะครับ ทำส่วน ของเศษ1ส่วน3ให้3เป็น18เศษ4ส่วน9ทำ9ให้เป็น18เศษ5ส่วน6ทำ6ให้เป็น18นะครับโดยที่ เศษ13ส่วน18เนี่ยนะครับ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับเขียนไว้ สร้างห้องแปลงร่างของ เศษ1ส่วน3นะครับ โดยที่ตัวส่วนเป็นเท่าไหร่นะเป็น18นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เศษ4ส่วน9นะครับ วงเล็บนะครับ สร้างห้องแปลงร่างให้มันมีส่วนเป็นเท่าไหร่ครับ มีส่วนเป็น18นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเศษ5ส่วน6นะครับ เราต้องการทำส่วนให้เป็นเท่าไหร่18นะครับเขียนรอไว้ส่วนเป็น18นะครับ ส่วนเป็น18ไปเริ่มเลยครับ3คูณอะไรที่18คูณ6นะครับ1ก็ต้องคูณ6ด้วยเพราะฉะนั้น6คูณ1เป็น6ครับ อันนี้เลข9นะครับ9คูณอันที่18คูณ2นะครับตัวเศษก็ต้องคูณ2ด้วย4คูณ2เป็น8นะครับ ต่อไป6คูณอันที่18คูณ3นะครับ5ก็ต้องคูณ3ด้วยนะครับ5 3เป็น15นะครับ ได้มาแล้วตัวที่แปลงร่างส่วนเป็น18นะครับเท่ากันแล้วนะครับนี่ ทั้ง4ตัวเลยเพราะฉะนั้น เราเรียงได้หรือยังเรียงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะได้นะครับ เรียงได้แล้วนักเรียนกลับไปดูเงื่อนไขข้างบน คุณครูเรียงจากมากไปหาน้อยตัวไหนมากสุดครับ นี่เศษ15ส่วน18ครับเขียนเลยเศษ15ส่วน18ตามมาด้วยเศษ13ส่วน18ตัวนี้เราไม่ได้ แปลงร่างมันนะครับ ตามมาด้วยเศษ8ส่วน18และตัวที่น้อยสุดคือเศษ6ส่วน18นะครับ ได้มาแล้วแต่ ตอนตอบนะครับครูย้ำตอนตอบเนี่ยนะครับให้เราเอาโจทย์มาตอบนะครับ ตัวไหนมากสุด เศษ15ส่วน18ใช่ไหม แต่คราวนี้ตัวที่ยังไม่ได้แปลงร่างคือตัวตั้งต้นของมันคือเศษเท่าไหร่ เศษ5ส่วน6ครับ ต่อมาเศษ13ส่วน18ตัวนี้เราไม่ได้ไปทำอะไรมันคือตัวเดิมอยู่แล้วนะครับเศษ13ส่วน18ตามมาด้วยเศษ8ส่วน18เศษ8ส่วน18คือเศษเท่าไหร่ตัวเดิม คือเศษ4ส่วน9นะครับ และตัวสุดท้ายคือตัวน้อยที่สุดคือเศษ6ส่วน18ซึ่งไอ้6ส่วน18นี่คือเศษ1ส่วน3ครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเฉลยการบ้านนะครับ ต่อไปเรามาดูที่จะเรียนในวันนี้ นะครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับกรณีที่ตัวส่วนไม่เท่ากันแต่ ไม่ได้ดูโจทย์นะครับ โจทย์คือเศษ3ส่วน5เศษ1ส่วน3เศษ3ส่วน4และเศษ2ส่วน5นะครับ ถ้าเราใช้วิธีการที่แล้วคือดูตัวที่มากที่สุดใช่ไหมคือเท่าไหร่คือ5นะครับ แต่เราจะทำ3ให้เป็น5ได้ไหม ก็ไม่ได้ทำ4ให้เป็น5ได้ไหม ก็ไม่ได้เราจะทำยังไงครับ ถ้ามันทำไม่ได้อย่างนี้นะครับ เราจับตัวส่วนคูณกันเลยนะครับ แล้วก็เอา5มาก่อน5คูณอะไรคูณ3คูณอะไรคูณ4นะครับ แล้วถามว่าคูณ5อีกไหมไม่ต้องครับเพราะ5เอามาแค่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า5คูณ3เป็น15 15 4 60เป้าหมายของเราคือ60นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างห้องแปลงร่างทั้งกี่ตัว ทั้ง4ตัวเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับเศษ3ส่วน5ครับนักเรียน ผมต้องการส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะ เป็น60นะครับ ต่อไปตัวที่2เศษ1ส่วน3ครับ ใช้การคูณนะครับให้ส่วนเป็น60นะครับ ต่อไปตัวที่3ครับเศษ3ส่วน4นะครับ ต้องการส่วนให้เป็น60นะครับ และตัวสุดท้ายนะครับเศษ2ส่วน5นะครับ เราต้องการส่วนให้เป็น60ครับ ส่วนให้เป็น60โอเค นะครับ ไปที่ตัวแรกนะครับ5คูณอะไรได้60ครับนักเรียน คูณอะไรคูณ12ครับ12เพราะฉะนั้นตัวเศษก็ต้องคูณ12ด้วยนะครับ12 3 36เศษ36ส่วน60นะครับ ต่อไป3คูณอะไรได้60คูณอะไรเอ่ย คูณ20ครับ ตัวเศษก็ต้องคูณ20ด้วยเพราะฉะนั้นได้เศษ20ส่วน60นะครับ ต่อไป4คูณอะไรได้60คูณเท่าไหร่ครับคูณ15ครับ ตัวเศษก็ต้องคูณ15ด้วยนะครับ15 3เราได้45ครับ และตัวสุดท้าย5คูณอะไรได้60คูณ12ครับ ตัวนี้ก็ต้องคูณเท่าไหร่ด้วยคูณ12นะครับ12 12 12 2เป็นเท่าไหร่24ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ตัวส่วนที่มี ค่าเท่ากันแล้วคือ60เศษ36ส่วน60เศษ20ส่วน60เศษ45ส่วน60และเศษ24ส่วน60นะครับเราเรียงลำดับได้หรือยัง เรียงได้แล้วนะครับ เรียงได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะได้นะครับ นักเรียนกลับไปดูเงื่อนไขคุณครูให้เรียงจากไหนไปไหน จากน้อยไปหามากนะครับน้อยสุดคือเท่าไหร่ คือเศษ20ส่วน60ครับ เศษ20ส่วน60ต่อมาเศษเท่าไหร่ เศษ24ส่วน60นะครับ ตามมาด้วยเศษเท่าไหร่ เศษ36ส่วน60นะครับ และตัวที่มากที่สุดใน นี้ก็คือเศษ45ส่วน60นะครับ โอเค หลังจากที่ได้แล้วนะครับ ตอนตอบเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเรียนต้องเอาอะไรมาตอบเอาโจทย์มาตอบนะครับ ไปดูตัวแรกเศษ20ส่วน60คือเท่าไหร่ คือเศษ1ส่วน3ครับอันนี้คือน้อยที่สุดนะครับ ตามมาด้วยเศษ24ส่วน60คือ เศษ2ส่วน5ครับ ต่อไปเศษ36ส่วน60คือเศษ3ส่วน5ครับ และตัวที่มากที่สุดในข้อนี้คือเศษ45ส่วน60คือเศษ3ส่วนเท่าไหร่ คือเศษ3ส่วน4นั่นเองนะครับเรียบร้อยครับ ตัวอย่างที่1นะครับ เรียบร้อยนะครับต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวอย่างที่2ครับ เรียงจากมากไปหาน้อยครับ มาดูตัวส่วนก่อนนะครับตัวส่วนเป็น2เป็นเท่าไหร่เป็น4เป็น5เป็น3โอ้ไม่ซ้ำกันเลยนะครับ เราทำยังไงเอ่ย จับ4ตัวนี้คูณกันนะครับก็จะได้2คูณ4คูณ5คูณ3นะครับ2คูณ4 8 8 5 40 40คูณ3 120ครับเพราะฉะนั้น เป้าหมายของเราคือทำตัวส่วนให้เป็น120นะครับสร้างห้องแปลงร่างของทั้ง4ตัวนะครับเริ่มที่ตัวแรกครับ เศษ1ส่วน2นะครับ ทำตัวส่วนให้เป็นเท่าไหร่นะ เป็น120นะครับ ต่อไปตัวที่2ครับเศษ3ส่วน4ครับ ก็เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับทำตัวส่วนให้เป็น120ตัวที่3ครับ เศษ3ส่วน5ครับ ใช้การคูณนะครับผม ทำส่วนให้เป็น120นะครับ และตัวสุดท้ายสร้างห้องแปลงร่างของเศษเท่าไหร่ เศษ2ส่วน3ครับ ทำตัวส่วนให้เป็น120นะครับ120ไปที่ตัวแรกครับ2คูณอะไรได้120คูณ60นะครับ ตัวเศษก็ต้องคูณ60ด้วย60คูณ1ได้60ตัวแรกได้เศษ60ส่วน120 4คูณอะไรได้120ถ้าไม่ได้ก็4อะไร12ครับ4 3นะครับเติม0ไปตัวนึงนะครับ ก็คูณ30นะครับ3 3 9ได้90นะครับ ต่อไป5คูณอะไรได้120 ทำไม่ได้เลยมาตั้งหารนะครับ5หาร120นะครับ5 2 10นะครับ ลบกันเหลือเท่าไหร่เหลือ2ใส่0 5อะไร5 4คูณ24ครับ คูณ24นะครับตัวเศษก็ต้องคูณ24ด้วยนะครับ24คูณ3 4 3 12ใส่2ทด1 3 2 6บวก1เป็น7ครับ72ต่อไปมาดูตัวสุดท้าย3คูณอะไรได้120คูณ4นะครับคูณ40 4คูณ2เป็น8ได้80ครับ เพราะฉะนั้นได้ตัวที่แปลงร่างแล้วเศษ60ส่วน120เศษ90ส่วน120เศษ72ส่วน120และเศษ80ส่วน120มากที่สุดตัวไหนอาจจะได้ครับ จะได้นะครับ ตัวที่มากที่สุดเลยคือเท่าไหร่ เศษ8เศษ90ส่วน120นะครับเศษ90ส่วน120นะครับอันนี้ตัวที่มากที่สุดต่อมา เศษเท่าไหร่80ส่วน120ต่อมาเศษ72ส่วน120และตัวที่น้อยที่สุดคือเศษ60ส่วนเท่าไหร่ครับ ส่วน120ได้แล้วเรียงจากมากไปนะแต่อย่าลืมตอนตอบครับนักเรียน เอาโจทย์มาตอบนะครับตัวที่มากที่สุดคือเศษ90ส่วนเท่าไหร่120ตัว โจทย์ของมันคือเศษ3ส่วนเท่าไหร่ เศษ3ส่วน4ครับ ต่อมา เศษ80ส่วน120ตัว โจทย์ของมันคือเศษ2ส่วนเท่าไหร่ เศษ2ส่วน3นะครับ ต่อมา เศษ72ส่วน120โจทย์ของมันคือเศษ3ส่วนเท่าไหร่3ส่วน5ครับ และตัวที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับ คือ60เศษ60ส่วน120คือเศษ1ส่วนเท่าไหร่ คือเศษ1ส่วน2ครับ เรียบร้อยทั้ง2ตัวอย่างนะครับ กลับไปทบทวนอีกรอบตัวอย่างแรกนะครับ นักเรียนดูมี5มี3มี4มี5นะครับถ้า5 2ตัวเอามาแค่ตัวเดียว นะครับแล้วจะมาคูณกัน อันนี้คือใน ตัวอย่าง ที่1นะครับต่อไปตัวอย่างที่2นะครับ มันไม่มีตัวไหนซ้ำกันเลยนะครับมี2มี4มี5มี3จับคูณกันทั้งหมดเลยครับ ได้เท่าไหร่ก็ทำให้เป็นตัวนั้นนะครับ โอเคครูฝากแบบฝึกหัดไว้2ข้อนะครับ เรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้ให้ถูกต้องนะครับข้อ1เรียงจากน้อยไปหามาก ข้อ2เรียงจากมากไปหาน้อยนะครับ โอเค นักเรียนไปฝึกทำกันมานะครับเราอย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะครับ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้นะครับแล้วก็มีความสุขในการเรียนนะครับ พบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ